เฉลิมพระชนมพรรษา พระราชินี เรืองระจี สลานฤทัย แผ่ไพศาล สุขสถิต สฤษมงคลการ เฉลิมวาน วาระเลิศ ประเสริฐอนันต์ พระเพียบพร้อมด้วยพระจริยวัตร เฉลิมฉัตร จักรีวงศ์ธำรงมั่น กิจน้อยใหญ่ เลิศล้น พ้นลำพัน เคียงคู่ฟ้า สถาบันพรรณราย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ดอกเตอร์อุดม ชูลีวัน ผู้อำนวยการโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร บุคลากร และนักเรียน โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย